เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเยเดี๋ยวเสกให้
คุณไตขากาแฟมาให้ค่ะ
ใส่นมมาหรือเปล่าครับ
ลืมเลยค่ะ
ตลอดแต่เช้าเลยนะยายเล็ก ขายของ
ขอโทษนะครับ คนไหนคุณจิราภาครับ เอาเอกสารมาส่งครับ แล้วก็ช่วยเซ็นชื่อตรงนี้ด้วยนะครับ
จิ๋มเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ ตรงนี้ครับ ไม่ใช่ตรงนั้นครับ
เซ็นไปแล้วชื่อหนึ่ง อีกชื่อหนึ่งเนี่ย ไปเซ็นที่อำเภอได้ไหมคะ แบบว่า จดทะเบียนเซ็นชื่อทะเบียนสมรสอะไรอย่างเงี้ย
ไปแล้วครับ
เจ๊
เจ๊จิ๋ม อีกแล้วนะ ไปลวนลาม messenger เขาอีกแล้วอะรู้ไหมว่ามีใครที่อยากมาส่งเอกสารให้เราแล้ว
จริงอ่ะนิดนึงกระชุ่มกระชวยอ่ะ โอ๊ย อะไรเนี่ย อีกแล้วเหรอเนี่ย ต้องไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวอีกแล้ว แบบว่าต้องตัดชุดใหม่อะเบื่อมาก
ทำไมเจ๊ชุดเก่าใส่ไม่ได้แล้วเหรอ มันตัวขยายเหรอหรือว่าไง
โอ๊ย คุณไตเดี๋ยวเจ๊ก็ตบปากให้เท่าอายุเจ๊จิ๋มเลยนี่ แต่ว่าขอตบด้วยปากนะ
ฆ่าผมไม่ตายเลยดีกว่าเจ๊ไปไม่เอา คนลุกอะเจ๊อะ
หน้าตาดีมีอารมณ์ขันนะคะเนี่ยชอบเลยเป๊กเลย
นี่คุณไตรจะบอกให้รู้ไว้นะ ดารายังอายชุดเดรสของเจ๊จิ๋มแต่ละชุดเนี่ยใส่ไม่เคยซ้ำออกงานเลย
จริงหรือเปล่า โอ้
แต่เสียอย่างเดียวเองอะ
ทำไมอะ
ไม่มีใครจำได้เลย
โอ๊ยคุณจีนน่ะ
เอ๊ะเจ๊แล้วว่าแต่ว่ารอบเนี้ยเพื่อนสาวคนไหนอะที่ออกรอบไปมีสามีอะ
เออ นั่นสิ นะ ยะ ปกรณ์
ฮะ ปกรณ์ ผู้หญิงที่ไหนก็ชื่อปกรณ์กันนะเจ๊
ปกรณ์ ในที่สุด ฉันก็เป็นได้แค่เพื่อนเธอสินะ
อย่าบอกนะ ว่าคนนี้คือคนที่เขาให้เจ๊จิ๋มรอ
ไม่ตอบ แสดงว่าจิ๋มร้าวลานนะคุณจีน
ฉันเอาคลิปที่ถ่ายตอนซ้อมคราวที่แล้วไปลง Facebook มีคนมาเม้นต์กันเพียบ
มนุษย์นี่ก็แปลกเนาะชอบให้คนอื่นมาเม้นตัวเองเนี่ย
ใช่ น่าจะหัดทำตัวขวางโลกไม่แคร์สื่อแบบคุณวิ้งบ้างนะคะ
พี่ยูนคะ ฉันแค่หมายถึงไปให้เขาเม้นอย่างเงี้ยพร้อมหนักแน่นพอแล้วเหรอที่จะรับคอมเมนต์ทั้งดีทั้งร้ายได้เนี่ยฮะ
พร้อมดิ
อืมถ้าพร้อมแล้วใครกันเนาะที่หนีกระแสวิจารณ์ไปอยู่ที่ร้านคุณแดนเทพอะค่ะ
อ๋อ รู้แล้วที่แท้ก็รับฟังคอมเมนต์ไม่ได้ขาดความมั่นใจเลยหนีไปซะงั้น ไหนดูดิเมนว่าอะไรบ้าง
ไม่เอาใหญ่
ไหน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  อกหย่อนคล้อยเราช่วยคุณได้เฮ้ย
ไม่ใช่อันนั้น
อันนี้ครับอันนี้นี่ดูให้ดี พี่มือกลอง หน้าตาดีมากเลยค่ะ หล่อเหมือนพระเอกช่องสามโป๊ปธนวัฒน์
ธนวัฒน์
มันเขียนผิด ขอเบอร์พี่ได้หรือเปล่า แล้วหนูจะโทรกลับไปนี่
หน้าเหมือนโป๊ปด้วย
ใช่
ไหน
ไม่มีหรอกพี่พูดเล่น
หยุดเลยพี่แม่นเลิกเล่นได้แล้วนี่ของจริงมาแล้วนี่กด dislike สามคนแล้วนี่เม้นด่ากระจายเลยนี่เป็นไงล่ะโอ้โห
ใครวะมันกล้า dislike พวกเราฮะผลงานสุดเทพอย่างนี้ไม่ได้เรื่องแล้วต้องจัดการ
เป็นใครก็ช่างเหรอพี่ ซ้อมดีกว่ามาเร็ว
โอ้โหนี่พูดแล้วทำให้ได้อย่างที่พูดกันละกัน
เฮ้ย มันด่ามือกีตาร์ของวงด้วยอ่ะ
จริงดิ
เอ้ยเนี่ย งงเลย
แล้วไม่ได้ ไหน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 กีตาร์เพลงนี้ดูให้ดียังไม่แน่น
โอ้
แต่ถ้าดูไม่ผิด น่าจะเพราะแกะคอร์ดผิด
โอ้ย ฉุนกึกเลยฉุนกึกขวิดให้ยับเลยดิถนัดไม่ใช่เหรอขวิดเนี่ย
อุ้ย ขวิด คุณวิ่งว่าคุณโจ๊กเป็นควายอะค่ะ
อยู่
เออ ฝ้ายค่ะฝ้ายฝ้ายสบายดี
ไหนผิดตรงไหนผิดตรงไหนไหนดูดิ เออ ผิดจริงๆว่ะ ก็บอกแล้วไงบอกให้ขยันซ้อมจะได้เอาคลิปใหม่ไปแก้หน้าเขา มัวแต่เม้นอยู่อย่างเงี้ยจะได้อะไรเรื่องอะไรเล่า
โอ้โห พูดจาดีเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย แต่ดูเหมือนทุกคนไม่ฟังเลยอะ
พี่เม่นยอมไม่ได้แล้วเนี่ย
ยอมไม่ได้แล้วตอนพี่น้องยกเครื่องขึ้น ไม่ถนัด แกเสร็จฉัน
คุณประกรณ์คนนี้เจ๊จิ๋มก็เคยเล่าให้จีนฟังว่า เขามาแอบชอบเจ๊จิ๋มอยู่นานแล้วล่ะ แต่ทำไมถึงไปแต่งงานกับคนอื่นน่ะ นี่นายตาย ไปปลอบเจ๊จิ๋มหน่อยสิ เร็ว
เจ๊จิ๋มจ๋า งูงี้งูงี้ อย่าทำหน้าเศร้าอย่างนี้สิเจ๊ ทำหน้าอย่างกับเสียคนรักไปอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวดูสิเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวเนี่ยงอกจะขึ้นแล้วนะ เงียบใส่ ไม่มีสัญญาณตอบรับ จากจิ๋ม เจ๊ และประกรณ์คนนี้เขาเป็นใครอะเจ๊ ฮะฮะ ไหนบอกให้ฟังหน่อยสิเจ๊เจ๊
อยากรู้ใช่ไหมคะ งั้นขอความร่วมมือทุกคนหน่อยนะคะ
เพื่อเจ๊จิ๋มแล้วเนี่ยว่ามาเลยค่ะว่าจะให้ทำอะไร
โอ้ย มันต้องเจ็บมากแน่เลย เรื่องของเจ๊จิ๋มกับประกรณ์ก็เกิดขึ้นเมื่อตอนม.ปลาย ช่วงที่เจ๊จิ๋มเนี่ยแกสวยสะพรั่งเลยแหละ
เหรอ แต่ นี่คุณจีนผมว่าเราก็ไม่น่าจำลองเหตุการณ์ด้วยการแต่งตัวขนาดนี้เลยนะเนี่ย
เออนะก็จะได้สมจริงสมจังหน่อย ดูฉันสิ ฉันน่ะแย่กว่านายอีกไม่บ่นสักคำ
ผมว่าน่ารักดีออก
อ่ะต่อ เฮ้ยแล้วช่วงนั้นเนี่ยเจ๊จิ๋มเองอ่ะก็เพลียใจเหลือเกินกับการมาขายขนมจีบของเหล่าบรรดาหนุ่มๆ
บ้าบอ อย่านะไม่เอาแล้วเออไม่เอาแล้ว จิ๋มเพลีย
เห็นไหมว่าเจ๊จิ๋มแกเพลีย แต่ว่าแกเกิดมาในครอบครัวที่ให้เป็นกุลสตรีต้องเข้มงวดกันจะแจกเบอร์โทรใครเนี่ยทำไม่ได้ และแล้ว เรื่องมันก็เริ่มเกิดขึ้น ตอนที่เจ๊จิ๋มเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียน
สามสี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
ประกรณ์ ก็ปรากฏตัวขึ้นเขาเป็นหนุ่มที่หล่อที่สุดในโรงเรียนนั้นเลยนะ เฮ้ยนายนั่นแหละไปลูก
เหรอ
ๆประกรณ์เข้าใกล้เจ๊จิ๋มโดยการ เล่นเทนนิส แต่เล่นยังไงเจ๊จิ๋มก็ไม่สนใจ ก็เลย ตบลูกเทนนิสอัดจิ๋ม ปกรณ์คิดได้วิธีสุดท้ายละ เลี้ยงบอลไปใกล้ๆเจ๊จิ๋ม เลี้ยงไปเลี้ยงมาเลี้ยงไปเลี้ยงมา ก็ยังไม่ได้ ปกรณ์ก็คิดว่าเอาอีกสักทีนึง จับลูกบอลทุ่มใส่จิ๋มอีกหนึ่งครั้ง
ว้าย แก แกตาย
แกน่ะสิจะตาย
ตะละแลแต่ตึงแต่ตึงแต่ตึงตะละแลแต่ตึงแต่ตึงแต่ตึง
คิดดูสิคะว่า ปกรณ์เขาพยายามมากแค่ไหน ที่จะได้อยู่ใกล้จิ๋ม เขารักจิ๋มขนาดเนี้ย แต่สุดท้ายเขาก็ต้องไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น ปกรณ์เขาคงต้อง เจ็บช้ำหัวใจกี่ร้อยกี่พันเท่า แต่จิ๋มต้องเข้มแข็งค่ะ จิ๋มมีงานต้องทำ จิ๋มอ่อนแอไม่ได้ อ่อนแอไม่ได้
อืม นี่คุณ เท่าที่ฟังมาเนี่ยเจ๊จิ๋มแก
เออแกคิดไปเองผู้ชายเขาไม่ได้คิดอะไรด้วยหรอก
งั้นก็เรียกง่ายๆว่าจิ๋มเบอร์จิ๋มมึน จิ๋มเจ้า
เอานะเจ๊จิ๋มเขาไม่เป็นอะไรหรอก
ฉันก็หวังว่า เจ๊แกก็จะเป็นอย่างนั้นนะนะ
ปกรณ์
รูปหล่อรอนานแล้วนะเนี่ย
บอกให้รอก็จะเฝ้ารอ
ฮะ ไม่ใส่ถุง
เธอต้องเลิกเกเร หายใจ inside